3 แมปเมื่อก่อนคนเล่นเยอะแต่คราวนี้มันน้อยแล้ว อันดับที่ 1 ก็จะเป็นฮีกา Simulator ผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมลืมบอกไว้เลย ผมต้องอัดทั้งจอแบบนี้นะฮะ เกมมันค้างไว้แล้ว แล้วคนเล่นคือมีหนึ่งคนก็คือผมเอง ตอนเล่นต่อตอร์ปิโดเนี่ยผมเห็นนะ ว่าคนเยอะแต่คราวนี้น้อยแล้ว แล้วผมจะให้ดูหน้าต่างของผมนะ แต่ดูไม่ได้อีกแล้ว ผมกดไปแล้วนะเนี่ย มันก็กลายเป็นสีเทาเฉยเลย ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมปรับแสง ก่อน หาแป๊บนึง ปรับแสง มันเป็นสีเทาแป๊บนึงนะ ครับ นี่ไง มันเป็นสีเทาแหละ โอ้โห แล้วไปต่อกันที่แมปที่2วันนี้มันจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ผมขอไม่ลงใน YouTube Short แล้วกันนะคะเพราะ เวลามันเกินมาแล้ว จาก1นาที13วิ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลย เดี๋ยวขอ ออกจากเกมแป๊บนึงนะ ออกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเก้าอี้แข่งนะฮะ แล้วคือคนเล่นก็คือ 48 คนแต่พอมาในนี้ปุ๊บขนาดคือ 12 เซิร์ฟ แล้ว คนเล่นเหมือนจะน้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปนับมาผมลืมนับแล้วนะฮะ <laughs> น่าจะประมาณ 5 คนแหละ แค่นี้แล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ ลูไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ผมจะไปเล่นกับเกมกับเพื่อน